สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีนะครับ มีดแคมป์นะครับเป็นมีดแคมป์กลางนะครับ ครับมีดแคมป์กลางนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็ก Chipper Steel นะครับเหล็กแข็งเหล็กเหนียวเหล็กต้านสนิมนะครับ เป็นเหล็กจากออสเตรียนะครับผม คำว่า Chipper Steel ก็คือเป็นใบตัดไม้นะครับ เป็นเหล็กที่ออกแบบมาเพื่อตัดไม้โดยตรงนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่า เหนียวแข็งต้านสนิม มันต่างกับเหล็ก N695 ต่างจาก SKD11 K353 หรือว่าเหล็กเทพตัวอื่นๆยังไงนะครับ จริงๆนะครับถ้าพูดถึงเรื่องแข็งเหนียวต้านสนิมแล้วรูปแบบการใช้งานทั่วไปก็แทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเป็นงานจำเพาะนะครับเป็นงานจำเพาะเฉพาะขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับเหล็ก SKD11 เป็นเหล็ก Tool Steel นะครับเหล็กตัวนี้เหมาะสำหรับใช้งานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลนะครับเป็นงานตัดแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์ตัดเหล็กแม่พิมพ์ตัดพลาสติกแม่พิมพ์ตัดกระดาษนะครับแล้วก็เป็นอะไหล่นะครับเป็นเพลา อยู่ใน เครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนะครับอันนี้คือเหล็ก SKD11 นะครับแต่คำว่าเหล็ก Chipper Steel นะครับเหล็ก Chipper Steel คือ เป็นงานนะครับเป็นเหล็กที่ใส่ส่วนผสมออกแบบมาเพื่อนะครับเพื่อตัดไม้โดยตรงนะครับ คือมันจะเห็นภาพชัดเจนเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยคือเอาไปตัดไม้โดยตรง แล้วมีดที่เราซื้อไปทุกวันเนี่ยเราไปทำอะไรนะครับ เราไปตัดไม้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับตอบโจทย์นะครับ มายังราคาเดิมนะครับยังราคาเดิมนะครับ ราคา 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเนี่ยแบบใบเปล่านี่เลยนะครับ เนี่ยแบบใบเปล่าเนี่ย ใบเนี้ยครับ 1,600 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นงานขัดขาว ชุดนี้ไม่ใช่งานเย็นนะครับทุกเล่มเป็นงานตีร้อนนะครับ เล่มที่1ครับใบยาวอยู่ที่8นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.8 ครับ สันอยู่ที่5มิลครับ นี่เห็นแต่งเว้าตรงนี้ไหมครับ สวยมากนะครับ ทำไหลตรงนี้เขาเรียกว่าไหลนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับสนิมขึ้นช้ามากนะครับคำว่าต้านสนิมเนี่ย ถามว่าเป็นไหมเป็นนะครับขึ้นช้านะครับ ใบที่2ครับ ใบยาว8นิ้ว ใบกว้าง 1.7 ครับ สันจะอยู่ที่5มิลทุกเล่มนะครับ ใบที่3ครับ ใบยาว8นิ้ว ใบยาว 7.9 ครับใบที่3นะครับ 7.9 นิ้ว ใบกว้าง 1.8 ครับ ใบที่4ครับ ใบยาว 7.9 ใบกว้าง 1.7 ใบที่5ครับ ใบยาว 7.9 ใบกว้าง 1.7 เนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ ความยาวจะอยู่ที่ 7.9 จนถึง 8 นิ้ว ส่วนความกว้างจะอยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ คมมีดกันดีกว่านะครับ แป๊บ คมทุกเล่มนะครับ พวกนี้รักษาคมดีด้วยนะครับ คมมันเหนียว นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดสิ่งที่น่าทึ่งให้เพื่อนๆได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เหล็ก Chipper Steel ตัวนี้นะครับที่บอกว่ามันเหนียวเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ เหล็กตัวนี้นะครับ ถึงแม้นะครับยกตัวอย่างนะครับ ถึงแม้เราไปชุบแล้วมีดมันลั่นนะครับ คือเราชุบแข็งเกินไปมันลั่นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น แทนที่มันจะแตกนะครับมันไม่แตกนะครับเราไปใช้งานได้นะใช้งานฟันมุ้งฟันไม้อะไรเงี้ยไอ้รอยแตกนะมันก็ไม่ลามนะครับ คือมันเหนียวนะครับนี่คือความน่าทึ่งนะครับ มันไม่แปลกที่เขาออกแบบเหล็กมาเพื่อ จัดการกับไม้โดยตรงครับ นะครับโรงงานไม้อุตสาหกรรมไม้เนี่ยเขาใช้เหล็กตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันค่อนข้างแพงเวลามันแตกเนี่ย มันไม่ได้แตกทั้งใบ มันจะแค่ลั่นนะครับและมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เนี่ยมันมี ตัว รองซับนะครับซับแรงกระแทก นี่ครับมา ชุดนี้มีอยู่10เล่มนะครับชุดใหม่นะครับ2 4 6 8 10ราคาเดิมนะครับ 1,600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ